สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto
ผมอุ้ม Mega Moto ครับ
แม่บ้านถูกใจสิ่งนี้แน่นอน
ใช่ครับ
นี่คือเบนซ์ที่ เรียกได้ว่าเป็นเบนซ์ที่เป็นทรงน่ารักละกัน
ใช่ครับ
และใช้งานในเมืองคล่องตัวมากๆ จะ ใช้เป็น daily use เลยก็ได้นะครับ
โอ้ยสบายมาก
สบายนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอาจจะเป็นใน range ของแม่บ้าน วัยทำงานนะครับ
ใช่
ใช้งานดีแล้วก็ดูแบบ มันคือเบนซ์อ่ะ
ยังไงก็ดูแพง
ถูกต้องนะครับ และไปไหนมาไหนมีแต่คนทักคนมอง แต่จะให้ทักจะให้มองสภาพมันต้องสวยแบบนี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
คันนี้ภายนอกสวยภายในสวย เลขทะเบียนครับ 4241 เลขสวย อันนี้ผมให้กับคุณผู้ชมไปด้วยเลย
เป็นผลรวมดีมากด้วย
ดีมากเลยใช่ไหม
ใช่
ก็ได้เลข ถือว่าได้เลขมงคลไปด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ราคาแค่แสนกว่าบาท เล่นได้ไหมล่ะ เอาไปขับ คือขับขึ้นเหนือล่องใต้ได้อะแสนกว่าบาทเนี่ย
แล้วเห็นบอกว่าเห็นเป็นไซส์อย่างเงี้ยลองไปนั่งในห้องโดยสารเขานะ
ครับ ครับ
มันจะรู้สึกว่าโปร่งมันนั่งสบายนะ
ใช่ รถคันนี้เนี่ยน้องอุ้มใช้อยู่ประมาณ
เป็นอาทิตย์อ่ะ
เป็นอาทิตย์นะ
ใช่
ขับเล่นขับ test ขับเล่นขับ test อยู่อย่างนี้นะครับ เอาครอบครัวขึ้นรถด้วยนะ
ใช่
เอาเมียตัวโตขึ้นรถด้วยนะ
เฮ้ยขนาด
โป่งนะ
คือถ้าใครรู้จักภรรยาผมเนี่ยก็จะเป็นคนที่ไซส์ประมาณหนึ่งอ่ะนั่งคันนี้นั่งข้างกันแล้วก็มีลูกนั่งของข้างหลังอีกสองคนยังรู้สึกแบบสบายๆไม่อึดอัดเลย
ครับ ครับ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมมาพบกับเจ้าคันนี้นะครับ ตัวนี้นะคือเจ้าเบนซ์นะครับ A170 Avantgarde นั่นก็คือตัวท็อปนะเขามีแบบไม่ท็อปอีกนะ
ใช่ครับ
อันนี้คือตัวท็อป
ใช่
Avantgarde รถเป็นปี 2006 ถ้าเป็นรหัสของเขาจะเรียกว่า W
169
เป็นไง เฟี้ยวนะ
สังเกตดีๆนะไม่ใช่ตัว 168นะเพราะว่ามันจะมีตัว168ที่รูปทรงคล้ายๆกันแต่อันนี้ก็คือ169
ครับ ครับ พอจะเป็น 169 เขาก็โฉบเฉี่ยวขึ้นมานะครับ
ใหม่กว่าใช่
ไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
รถคันนี้มันสีเขาเรียกว่าเทาควันบุหรี่ไหม
ประมาณนั้นเท่าแบบควันบุหรี่ใช่
ประมาณนั้นนะ แต่ถ้าเกิดตาม VIN code ก็จะเป็นชื่อฝรั่งแปลกๆ อันนี้เราแบบภาษาบ้านๆเราเลยแล้วกัน
ใช่ครับผมก็สีสันก็เงาฉ่ำสวยทั้งคันนะครับโลโก้เบนซ์อันนี้จะเป็นแบบดาวจมให้ลุคสปอร์ตของเขาก็ยังโครเมียมเงาสวยดูดีนะครับกระจังหน้าทั้งหมดก็โครเมียมเงาสวยเช่นกันกระจังหน้าก็ไม่มีแตกหักไม่มีฟันหลอเลยสภาพสวยดูดีนะครับทะเบียนสเสือททหาร4241กรุงเทพมหานครป้ายสวนแล้วก็เป็นผลรวมดีมากด้วยอันนี้ให้กับรถไปเลยนะครับ
นะครับ ครับ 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 อ่านได้นะเนี่ย ใครบอกอ่านไม่ได้
อ่านว่า
สาโท
อะไร <laughs> เราก็ไปทางนั้นอย่างเดียวเลย
สิบโทแล้วกัน
10โทได้เผื่อใครรับราชการตำแหน่งประมาณนั้นอยู่นะครับผมเรือนไฟหน้าสายสวยดูดีเช่นกันนะครับผม
ครับ
reflector ข้างในก็โครเมียมเงาสวยแล้วก็มีตาโปรเจคเตอร์มาให้ด้วยนะครับ
ครับ
กันชนด้านหน้าคิ้วเขาก็แนบสนิทสวยเลยโครเมียมเงาแวบเลยนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกเดิมมีมาให้ครบๆอยู่นะครับ
ครับ
ของเขานี่เห็นไหมทรงเขาก็จะแบบทรงสไตล์แบบโฉบเฉี่ยวลู่ลมลู่ลมหน่อย
ถูกต้องครับ
ทรงน่ารักดูดีเลยนะครับผมแล้วก็พวกสันทุกอย่างก็ยังตรงสวยดูดีนะครับล้อแม็กของเขาที่เป็นลายอวังกาศมา5ก้านสภาพล้อแม็กสวยดูดีเลยแล้วก็ยางของเขาจะเป็นช่วงกลางปี 2024 ด้วย
ครับ
ยางก็ยังถือว่าใหม่พร้อมใช้งานได้นะครับ
ครับ
ด้านข้างของเขาเลยนี่คำว่าอวังกาศนี่ของเดิมตรงนี้ยังมีอยู่ครบๆนะครับที่กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวมาให้ก็ยังสภาพใสสวยนะดูดีเลยแล้วก็กระจกคันนี้เขาจะเป็นติดเป็นฟิล์มเขียวแต่เขียวของเขาที่นี้มันเป็นเขียวจะมีเหมือนอมประหลอดนิดๆนะครับผมมันก็เป็นเฉดที่ถือว่าสวยอยู่แต่ก็มันจะพอมันใส่ประหลอดเป็นนิดๆเนี่ยมันจะช่วยสะท้อนแสงแดดได้ดีขึ้น
ครับ ก็เป็นเขียวเข้ม
ประมาณนั้นนะครับผมก็ยังเป็นสไตล์เขียวสวยดูดีนะครับคิ้วข้างๆทั้งหมดก็แนบสนิทสวยดูดีเลยเป็นสีดำมานะครับผมแล้วก็พวกสันประตูทุกอย่างก็ยังตรงสวยดูดีโครเมียมด้านล่างคิ้วด้านล่างแนบสนิทมีมาให้อยู่ครบๆเลย
ครับ ครับ
กระจกทั้งบานหน้าและบานหลังก็สภาพสวยนะก็แทบไม่มีเส้นไม่มีริ้วรอยกันนะครับล้อแม็กด้านหลังเลยที่เป็นล้อลายแม็ก5ก้านของเจ้าเบนซ์อวังกาศลายนี้นะครับก็สวยดูดีเลยแล้วก็ยางของเขาอย่างที่บอกเป็นปี 2024 นะครับผมก็ยางยังพร้อมใช้งานได้เลยครับ
ครับ มาต่อกันที่ด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายเลยนี่เจ้าเลนไฟเขาก็ยังใสสวยนะ reflector ข้างในโครเมียมเงาเลยแล้วก็เป็นตาโปรเจคเตอร์มานะครับกลางคืนก็ให้ลำแสงที่ถือว่าสว่างอยู่นะ
ครับ
คิ้วโครเมียมหน้าซ้ายเงาสวยเลยตัดหมอกด้านล่างก็ยังมีมาให้ครบๆเช่นกันนะครับ
ครับ
ฝั่งข้างซ้ายเองเลยก็ผิวพรรณของเขาก็เป็นแบบเทาควันบุหรี่นะก็ยังเงาฉ่ำสวยเลยแล้วก็สันทุกอย่างฝั่งข้างซ้ายก็ยังตรงดูดีนะครับล้อแม็กหน้าซ้ายที่เป็นลาย5ก้านอวังกาศล้อแม็กก็สวยดูดีเลยแล้วก็ยังปี 2024 ด้วยพร้อมใช้งานนะครับ
ครับ
ภาษีคันนี้เป็น 3 มีนาคม 2569 ก็ภาษีปีหน้าไม่ขาดนะครับผมฝั่งข้างซ้ายคำว่าอวังกาศก็ยังมีอยู่ครบเช่นกันแล้วก็เจ้าตัวกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวมาให้ก็ยังอยู่ครบเลยนะครับ
ครับ ครับ
กระจกฝั่งข้างซ้ายก็ยังถือว่าสภาพสวยทั้งบานหน้าและก็บานหลังเลยนะก็แทบไม่มีเส้นไม่มีริ้วรอยนะครับผมแล้วก็ฟิล์มนี้ผมบอกเลยเป็นเนื้อแบบเขียวๆสวยดูดีเลยแล้วก็สันทุกอย่างฝั่งข้างซ้ายแม้กระทั่งยันคิ้วโครเมียมด้านหลังก็ตรงเป๊ะคมสวยดูดีนะครับ
ครับ ครับ
ล้อแม็กด้านหลังเลยแม็ก5ก้าน Mercedes benz ก็สภาพล้อแม็กก็ยังถือว่าดูดีนะแล้วก็ยางเขาเป็นปี 2024 ก็ยังพร้อมใช้งานได้นะครับนี่อยากให้คุณผู้ชมดูสัดส่วนเขาที่ผมบอกมันทำให้เราเวลานั่งมันรู้สึกโปร่งอ่ะ
ครับ โป่งครับ
เพราะว่าตัวรถเขาจริงๆเขาออกแบบมาดีไซน์มาแบบประมาณว่าสไตล์รถที่แบบให้ทุกอนูของตัวรถมีประโยชน์เยอะๆเขาก็จัดสรรเบาะอะไรทุกอย่างมานะก็ถือว่าเป็นเบนซ์อีกรุ่นหนึ่งที่ถือว่านั่งได้สบายเลยครับ
ครับ ครับเอ๊ะคันนี้รู้สึกว่าขับมาทางไกลด้วยนะ
ใช่มาลูกค้ามาจากต่างจังหวัดเลยขับมาให้เรา
ใช่นครสวรรค์ไหมจำไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่
มาจากนครสวรรค์นะ
เขาคือลูกค้าท่านนี้จะอยู่2ที่ก็คือจะมีอยู่ชลบุรีกับอยู่นครสวรรค์ก็จะวิ่งไปไปมาๆอยู่ประมาณเนี้ย
เป็นไงวิ่งไกลได้สบาย
ใช่แล้วตอนแรกก็คือลูกค้ามาเสนอขายเราเราโอเคเรารับเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่ลูกค้าเปลี่ยนใจเสียดายยังไม่ขายก็ขับกลับไปก่อน แล้วก็ขายดีกว่าอีกอาทิตย์นึงถัดมาก็ขับกลับมาอีก
เป็นไงเฟี้ยวนะ
ก็คืออารมณ์แบบรถมันขับดีนะเขาลูกค้าเขาก็แอบเสียดายนิดนึงแต่ก็นะเราได้มาแบ่งปันคุณผู้ชมครับ
ครับ มาต่อกันที่ด้านบั้นท้ายของเขากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมฝั่งด้านซ้าย
บั้นท้ายของเขาก็ไม่เหมือนใคร
ใช่
เป็นความหรูที่อยู่ในความน่ารักและมีสไตล์มากนะครับ
ใช่ผมว่ามันเป็นเบนซ์ที่แบบทรงมันน่ารักกันเนอะโดยเฉพาะแบบวัยรุ่นขับไปมหาลัยอะไรเงี้ยเหมาะมากโดยเฉพาะยิ่งราคาเนี่ยมันสามารถซื้อรถรุ่นอื่นสมมติว่ามองว่าเป็นรถญี่ปุ่นแล้วกัน
ครับ ครับ
ราคาที่ใกล้ๆกันอ่ะบางทีเก่ากว่าคันนี้อีกนะ
ครับ
คันนี้ถือว่าราคาที่เบกอเปิดให้ดีมากแล้วก็ต้องบอกว่าค่าสึกหรอค่า maintenance ก็คือ Mercedes ในยุคช่วงประมาณ 2,000 อ่ะบอกเลยไม่ได้แพงเวอร์
ถูกต้องครับ
ราคาก็แบบหลายๆอย่างถือว่าราคาดีมากนะครับผมก็ไม่ต้องกลัวเพิ่ม maintenance ว่าจะสูงโดดแพงเวอร์เห็นเพราะเห็นเป็นความมันเป็น
ครับ
Mercedes-Benz นะครับผมก็ service ไม่แพงมากอย่างที่คิดแน่นอนไปท้ายฝั่งด้านขวาเลยก็สายสวยงามดูดีนะครับผมก็ไม่มีเส้นแตกร้าวอะไรเลยนะครับ
ครับ
17 A170 โครเมียมเงาอยู่ครบมือเปิดด้านหลังก็โครเมียมเงาเลยแล้วก็ดาวเบนด้านหลังก็ยังเงาสวยดูดีมากๆนะครับปัดหลังมีมาให้ในสไตล์รถที่เป็นท้ายตัดมาแบบนี้นะครับผมก็มีและใช้งานได้ปกติด้วยนะครับฝั่งด้านขวาเองเลยไฟท้ายทรงตั้งเขาก็ยังใสสวยงามดูดีไม่มีริ้วรอยเลยแล้วก็โครเมียมด้านหลังเนี่ยทั้งซ้ายและขวาก็เงาสวยดูดีทั้งคู่เลยนะครับ
ครับ ครับ
ห้องสัมภาระด้านหลังเลย นี่นะก็เห็นไหมเห็นเป็นรถทรงไทยอย่างนี้ก็มันจะได้ความลึกสูงอยู่ประมาณพอสมควรเลยนะครับแล้วก็คันนี้เขาก็จะมีม่านสัมภาระบังตาด้านหลังให้ด้วยนี่ปิดไปอย่างนี้ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับไม่ใช้แล้วก็ปิดกลับไปแค่นี้เลยแล้วก็ตรงพรมด้านซ้ายด้านขวาอันนี้เป็นของเดิมมานะครับผมซึ่งฝั่งข้างซ้ายเนี่ยเขาจะเปิดออกมาได้แล้วก็จะมีชุดปฐมพยาบาลอยู่ในนี้ด้วย
ครับ ครับ
กับสำเนียงฉุกเฉินในนี้ของเขานะครับก็ยังมีให้อยู่นะครับผมแล้วก็ตรงพรมพื้นอันนี้ก็เป็นของเดิมมาเช่นกันนะแผ่นทุกอย่างก็สภาพดีสวยงามเลยด้านล่างของเขาก็จะมีเจ้าล้ออะไหล่นะครับผมกับเจ้าชุดเครื่องมือพวกนี้ก็ยังมีให้อยู่ครบๆเลยนะครับซึ่งผมปิดท้ายอันนี้ผมแอบชอบนะ
ครับ
ดีไซน์เขาดีนะซึ่งตอนนี้สมมุติกรณีว่าคุณผู้ชมมีล้ออะไหล่ก็ปิดแบบนี้ก็ได้
ครับ
แต่ว่าถ้าบางท่านนะรู้สึกว่าอยากใส่ของให้เยอะกว่านั้นใช่ไหมแล้วเราเอาล้ออะไหล่ออกเวลาเรากระดกขึ้นอย่างนี้นี่ในกรณีถ้าเราไม่มีล้ออะไหล่ตรงนี้มันจะฟุบลงไปได้อีกก็แล้วแต่คนจะใช้
ครับ แล้วแต่ใช้
ใช่แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ได้ต้องการห้องสัมภาระเยอะขนาดนั้น
ครับ
ก็เอาล้ออะไหล่ไว้อย่างนี้แหละอุ่นใจดีนะครับผมแล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้
ดีกว่า ครับ
นี่มันก็จะวางสามารถปิดได้แบบนี้นะดีไซน์ดีแล้วก็อันนี้อีกอย่างหนึ่งด้วยที่ผมเคยบอกว่ามันเป็นถุงแกงอ่ะ
แน่นอนว่ะ ครับ
จริงๆอ่ะมันก็จะแขวนได้แหละแต่ประโยชน์จริงๆเขาไว้ใช้อย่างนี้ก็คือเอาขึ้นแล้วก็จิ้มไปนี่
ครับ เป็นไง
มันก็จะล็อกได้แบบนี้ นะ
ยอดเยี่ยม
เยี่ยมใช้งานได้ปกตินะครับผมพวกทุกอย่าง
นี่มันอเนกประสงค์มากเลยนะเนี่ย
มากนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะพับเบาะให้ดูด้วยว่ามันสามารถพับได้ถือว่าค่อนข้างกว้างเลยนะครับ
ครับ ครับ ท่านใดไปห้างไปไหนก็แล้วแต่มีสัมภาระเยอะมีของเยอะก็พับเบาะได้นะครับ
ใช่ นี่พอพับเบาะใช่ไหมผมฟลิปด้านหน้าขึ้นด้วยปุ๊บแบบนี้เลยแล้วก็เอานี้ลงอ่ะนี่ครับเห็นไหมทีนี้แหละคุณผู้ชมก็จะได้ห้องสัมภาระที่ถือว่ากว้างเลยใหญ่เลยนะครับผมแล้วก็เจ้าม่านตัวนี้ถ้าเราเวลาอยากใช้ของเต็มๆก็สามารถเอาออกได้ด้วย
ครับ ครับ
ก็จะได้พื้นที่ห้องสัมภาระถือว่าซ้ายขวากว้างลึกด้วยแล้วก็ได้ทรงสูงด้วยนะครับผมก็กลไกใช้งานได้ดีปกติครับ
ครับ มาต่อกันที่ด้านเครื่องยนต์ของเขากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นรหัสM266 นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซิน4สูบเรียง
ครับ
1,700 ซีซีนะครับ
ครับ
ก็ขุมพลังเครื่องยนต์นี้รับประกันได้เลยว่ารับประกันได้เลยว่าเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับแล้วก็เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนด้วยไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับ
พอเจ้าของเก่าเขาเหมือนเทสในตัวให้เราอ่ะเดินทางไกลตลอดนะครับ
ใช่ ใช่ก็ใช้เป็นชีวิตประจำวันจริงแหละนะครับผมก็สามารถใช้งานได้ดีเลยแล้วก็ถ้าผมจะไม่ผิดรู้สึกจะเพิ่งถ่ายของเหลวมาให้ด้วย
ครับ
สัก 2,000 กว่าโลประมาณนี้ถ้าใครเอาไปยังไม่อยากถ่ายของเหลวก็ใช้ต่ออีกสัก
ครับ
5-6,000 โลค่อยถ่ายก็ได้นะครับผมก็พร้อมใช้งานได้นะครับพวกสติกเกอร์ด้านหน้าเลยนี่ของเดิมยังมีอยู่นะครับมาตรฐานอุตสาหกรรมนำเข้ามาก็ยังอยู่ครบเลยต้องบอกว่าเบนซ์คันนี้เป็นตัวประกอบนอกนะแล้วก็เบนซ์ไทยแลนด์นำเข้ามาขายนะครับแล้วก็ด้วย
ครับ ครับ
warning ต่างๆนี่ของเดิมก็ยังมีอยู่เช่นกันนะครับผมส่วนที่คานหน้าตรงนี้ของเขาก็ยังมีอยู่ครบๆเลยนะครับ
ครับ มาชมภายในของเขากันบ้างครับผู้ชมครับนี่คือภายในเดิมจากโรงงานทั้งหมดไม่เคยมีการเปลี่ยนหนังเปลี่ยนผ้าได้ทั้งสิ้นนะครับ
ใช่ครับ
แผงประตูสวยงามมากครับ
ใช่แล้วนี่พวกทุกอย่างสภาพสวยงามดูดีเลยช่องลำโพงก็ไม่แตกหักเลยนะครับแล้วก็แผงข้างสไตล์ที่เป็นแบบอวกาศนะ
ครับ ครับ
เวลาเรามาลูบเนี่ยตรงนี้ texture มันจะมีแบบนูนๆขึ้นมาเป็นลายตามของเจ้าตัวที่ชุดแผงประตู
ครับ
trim สีเงินเขาเลยก็สวยดูดีนะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับโล่งนี่ลื่นๆใช้งานได้ปกตินะ
ครับ
ขึ้นก็ยังใช้งานได้ลื่นๆดีปกติเช่นกันนะครับ
ครับ
ลงอีกทีนะครับผมปรับข้างไฟฟ้าให้ชมกัน
ครับ
สักครู่นะครับ ปรับข้างไฟฟ้าไปทางซ้าย ขวา ขึ้น ลงใช้งานได้ครบปกตินะครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ตอบไลน์พี่แมท
<laughs> เฮ้ยพี่แมทนี่หลายคันแล้วนะ
ใช่ ต่อเลยให้อุ้มบอกก่อน
อ่ะต่อให้พี่ก๊อฟตอบแชทไปก่อนแล้วกันนะมาสภาพกันที่เบาะฝั่งด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายนะครับหนังเขาก็เป็นหนังเดิมหนังจากหนังเดิมหนังแท้จากโรงงานมาเช่นกันนะครับผมพวกได้ก็ทั้งหมดเรียงสวยงามดูดีเลยไม่มีขาดร่นปีเลยนะครับทั้งพนักพิงทั้งตัวรองก้นเขา
ครับ ครับ ครับ
สวยงามมากดูดีมากนะครับแล้วก็ระบบไฟฟ้านะครับผมเดินหน้า
ครับ
ถอยหลังนะครับใช้งานได้ปกติเลยแล้วก็พนักพิงนะครับขึ้น
ครับ
ลงใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมแล้วก็ด้านล่างนี่
ครับ
scuff plate Mercedes benz ก็ยังมีอยู่แล้วก็อันนี้อย่างผมชอบมากนี่มันจะสามารถวางของไปข้างๆอย่างนี้ได้
ครับ
นี่นะสำหรับคุณผู้หญิงชอบมีของกระจุกกระจิกวาง
ดีนะ อันนี้คือข้อดีนะ
เนี่ยโทรศัพท์วางไปสองเครื่องวางได้เลย
ใช่นะครับ
นี่หรือกระเป๋าตังค์ก็วางได้
ผมว่าวางได้ยัน3เครื่อง
เนี่ย
ใส่เข้าไปอีก
เฮ้ยนี่ได้เลยเนี่ยสามกระเป๋าตังค์บวกโทรศัพท์เนี่ย
เป็นไง
นะ
คล่องตัวนะครับ
เฟี้ยว
เขาคิดมาแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ต่อกันที่ด้านคอนโซลของเขาครับคุณผู้ชมครับ คอนโซลเดิมจากโรงงานสภาพดีสวยงามนะครับ ช่องแอร์ทุกอย่างสวยงาม
ใช่
คอนโซลทุกอย่างไม่มีแตกร้าว ช่องแอร์กลางสวยงามนะครับ
ใช่แล้วครับผมนี่ก็ใช้งานได้ปกติไม่มีแตกหักเลยนะครับผมซึ่งอันนี้เราพูดตรงๆได้เลยนะว่าตอนแรกช่องแอร์ได้มาแตก
ครับ
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมรถมาถึงตอนช่วงเวลาสักน่าจะช่วงบ่ายแล้วแหละ กลิ้งเดียววันรุ่งขึ้นอ่ะช่องแอร์ได้จะส่งถึงที่เลย
ได้ช่องแอร์เลย แพงไหมถามจริง อยากรู้
พูดราคาต้นทุนได้เลยนะ 3,500 เอง
เท่าไหร่นะ
ช่องแอร์เบนซ์เนี่ย 3,500
3,500 คู่หนึ่ง
เนี่ยตรงกลางเนี่ย
เป็นไง
แล้วดูดิ
รับได้นะครับ
ใช้งานได้ดีล็อกปกติเลย
ถูกต้องครับ
สภาพถือว่าดีด้วยนะครับผมแล้วก็ช่องด้านบนไม่แตกหักนี่ไฟฉุกเฉินมีอยู่ครบๆเลยนะครับ
ครับ ครับ
วิทยุตรงกลางเลยสภาพหน้าจอก็ยังสวยดูดีเลยนี่เปิดไปพิกเซลทุกอย่างติดครบปกติเลยนะครับ
คุณผู้ชมสังเกตดูวิทยุเขาจะมีความละม้ายคล้ายคลึงกับ W211
ถูกต้อง
หรือคล้ายคลึงกับ C ตาถั่วตัวท้ายๆถูกต้องครับ
ตัวใช่ตัวที่เป็น facelift ไปแล้ว นะครับผมก็เป็นทรงแบบทันสมัยเดินๆเหมือนกันเลยนะครับ
ครับ
ปุ่ม control แอร์ทั้งหมดก็สวยงามดูดีเลยแล้วก็ใช้งานได้ดีปกติด้วยนะครับ
ครับ
ตรงนี้เลื่อนออกมาก็จะสามารถเคลียร์บุหรี่ได้แล้วก็มีช่องไฟ 12 โวลต์ตรงนี้อยู่นะครับผมก็ปิดไปใช้งานได้ปกติเลย
ครับ ครับ
คันนี้มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับผมก็ตรงแป้นเกียร์ก็สภาพสวยดูดีเลยแล้วก็มีระบบ Tiptronic ด้วยก็ใช้งานได้ดีปกตินะครับหัวเกียร์เป็นหนังสีดำพร้อมสัญลักษณ์
ครับ
Mercedes-Benz เลยก็สวยงามดูดีมากเลยนะครับ
ครับ
ตรงกลางสามารถวางแก้วได้1ใบแล้วตรงนี้ก็จะสามารถวางของกระจุกกระจิกหนึ่งนี้ได้อีก1ตำแหน่งซึ่งถ้าใครเวลาขับรถชอบวางโทรศัพท์ก็วางอย่างนี้ได้นี่วางให้ดูอีกทีเห็นไหมก็สามารถวางอย่างนี้ได้นะครับผมหรือจะวางด้านข้างนี้เอาวางนอนอย่างนี้ก็ใส่ได้อีก
ครับ นี่โทรศัพท์ ถ้าใครวางโทรศัพท์ด้านข้างไปแล้ว เมื่อกี้ได้ประมาณ3เครื่อง
<laughs>
วางตรงนี้อีก2เครื่อง
เนี่ยกระเป๋าตังค์เนี่ย
เป็น 5 เครื่อง เดี๋ยวไปวางตรงโน้นอีก ถ้าคุณพกโทรศัพท์เยอะขนาดนี้ผมว่าคุณต้องเป็น
มิจฉาชีพ
call center นะครับ
พี่บอยหัวเราะเลย
เอาจริงไหมอ้าวพกเยอะอย่างนี้ก็ต้องเป็นคนไม่ธรรมดาแล้ว
อาจจะเป็นนักธุรกิจที่ต้องติดต่องานเยอะ
ถูกไหม
ก็เอาเป็นว่ามันอเนกประสงค์ไงรูช่องกระจุกกระจิกเขาเยอะนะครับผมสามารถใส่ได้เลยแล้วก็ตรงเกียร์เขาก็เบรกมือนะครับไม่ใช่เกียร์ก็สภาพสวยดูดีเลยแล้วก็โครเมียมตรงหัวก็ยังถือว่าเงาสวยดูดีด้วยเช่นกันครับ
ครับ ครับ แผงประตูฝั่งคนขับครับคุณผู้ชมครับคือแผงประตูเดิมจากโรงงานสภาพดีสวยงามจัดๆเลยครับ
ใช่ครับผม
ไม่เคยมีการเปลี่ยนหนังใดทั้งสิ้นนะครับ
ใช่แล้วก็ด้านข้างที่เป็นทิมสีเงินมานี่ก็ยังสวยชัดเจนเลยเวลามือมาลูบก็จะมีการนูนของเขาก็สวยดูดีอยู่นะครับ
ครับ
ปุ่ม control กระจกเลยทั้งหมดก็สวยงามดูดีเช่นกันไม่ลอกเลย
ดูดิ ครับ
ดูดีมากนะครับผมแล้วก็เจ้าตัว
ลำโพง
ลำโพงสวยงามไม่แตกหักนะครับ
สังเกตดูลำโพงยังมีความหรูอยู่ตัดขอบโครเมียมให้
ใช่
ดูดีมากนะครับ
ดูดีเลยนะครับผม
ไฟมุมประตูครับ
ติดปกติเลยแล้วก็ช่องใส่ของก็สภาพสวยดูดีเช่นกันนะครับ
ครับ
กระจกไฟฟ้าลง แล้วก็ขึ้นนี่ลื่นๆใช้งานได้ดีปกติเลยนะครับผมแล้วก็ลงอีกทีนะปรับข้างไฟฟ้านะครับไปทางขวา
ครับ
ซ้าย นี่ขึ้นลงใช้งานได้ปกตินะครับ
เบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะครับนั่นคือเบาะฝั่งคนขับนั่นเองนะครับสภาพดีสวยงามไม่แตกไม่ขาดไม่ฉีกแต่อย่างใดคือเบาะเดิมหนังเดิมจากโรงงานไม่เคยมีการเปลี่ยนหนังด้วยครับ
ใช่แล้วนะครับผมแล้วก็ระบบไฟฟ้าด้วยนี่เดินหน้าถอยหลังนะครับแล้วก็กระดกเบาะขึ้น
ครับ
ลงแล้วก็พนักพิงนะครับขึ้น ลงใช้งานได้ครบปกติเลยครับผมพี่ก๊อฟขออนุญาตตรงนี้ด้วยนี่จะมีสติกเกอร์
ครับ
VIN code เดิมคู่ตัวของเขาตรงนี้ก็ยังมีให้อยู่นะครับผมแล้วก็พวก scuff plate Mercedes ฝั่งข้างขวาเลยของเดิมยังอยู่ครบสภาพสวยงามเช่นกันครับ
ต่อกันที่พวงมาลัยของเขานะครับนี่คือพวงมาลัยเดิมจากโรงงานสภาพดีสวยงามมากอีกเช่นกันปุ่มตรงขวามือไม่มีลอก
ใช่
โลโก้ตรงกลางสวยงามปุ่มซ้ายครับโอ้โห
ซ้ายก็ไม่ลอก สวยดูดีเลย
ผมบอกเลยนะครับจะหา 1A170 สักคันให้ได้สภาพอย่างนี้เนี่ยยากมากนะครับ
นี่และอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่อาจจะเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าจริงๆผู้ชายก็ได้นะแต่ใครที่ชอบ
ครับ
character รถพวงมาลัยเบานิ้วก้อย
เป็นไงเกี่ยวได้เลย
เกี่ยวได้เลย
สบายสบาย
นี่
นะครับ
นิ้วก้อยเกี่ยวสบายมากดูดิ
เดี๋ยว
พวงมาลัยดีนะครับผมใช้งานได้ปกติเลย
ปุ่มด้านข้างไม่มีลอกนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ
ช่องแอร์ตรงนี้ก็สวยงามครับ
ใช่แล้วแล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์เลยนี่ฮะไซส์สวยงามดูดีทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วรถคันนี้วิ่งมาเพียง 163,233 กิโลเมตรเท่านั้น
ครับ
แล้วเรายินการันตีว่ามีการกรอไมล์เด็ดขาดนะครับ
ครับ
ก็เทียบตามปีถือว่าไมล์น้อยมากๆแล้วก็เป็นการใช้งานที่แบบต่อเนื่องดีนะครับที่บังแดดของเขาเลยเปิดออกมานะครับผมก็จะมีแต่กระจกไม่มีไฟแต่งหน้านะครับผมส่วนไฟเพดานด้านบนเลยนี่ซ้ายขวาเปิดติดครบปกติเลยด้านหน้านี่ก็ติดครบปกติทั้งหมดเช่นกันนะครับฝั่งข้างซ้ายเลยเปิดออกมานะครับผมก็จะมีแต่กระจกเช่นกันนะไม่มีไฟแต่งหน้ามาจากโรงงานแบบนี้นะครับ
น้อยมาก ครับ ครับ มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังกันบ้างครับคุณผู้ชมครับแผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังสภาพดีสวยงามอีกเช่นกันคือแผงประตูเดิมจากโรงงานลำโพงทุกอย่างสวยงามครับ
ครับ ใช่แล้วครับ
จัดไปครับ
กระจกไฟฟ้านะครับลง แล้วก็ขึ้นนี่ลื่นใช้งานได้ดีปกติเลยนะครับ มาต่อที่แผงประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับ ที่แผงประตูฝั่งข้างซ้ายเลยก็สภาพเขาก็สวยดูดีเช่นกันนะ แล้วก็ trim ด้านข้างที่เป็นแบบลายอวกาศนูนๆนะครับผมก็สวยงามคมชัดเจนเลย
ครับ
แล้วก็ช่องลำโพงก็สวยงามเช่นกันไม่แตกหักนะครับ
ครับ
กระจกไฟฟ้าลง นี่แล้วก็ขึ้นใช้งานได้ดีลื่นปกติเลยนะครับ
ครับ
มาต่อกันที่เบาะตอนหลัง นี่สภาพหนังเดิมหนังแท้เป็นไงโหดูดีมากนะครับผมแล้วก็เป็นหนังสีดำมาด้วยก็ได้ตรงกลางนี่กดให้ดูเลย ไม่มีขาดร่นปีเลยทั้งตัวรองก้นขวาซ้ายทั้งหมดสภาพดีนะครับ แล้วก็พนักพิงเลยก็ได้ทุกอย่างก็เรียงสวยงามดีเช่นกันสภาพหนังสวยดีมากๆนะครับผม
ครับ
แล้วก็อย่างให้นั่งดูนิดนึงเมื่อกี้นั่งด้านหน้ามันก็โป่งแหละนี่อยากให้ดูว่าด้านหลังก็โป่งเช่นกัน
ครับ
นี่ผมนั่งหลังแนบสนิทหมดเลยนะจะดู headroom เนี่ย
เหลือนะครับ
เหลือเป็นกำปั้นอ่ะแล้วดูขาผมผมไม่ได้นั่งชันอย่างนี้ด้วยนะ
ครับ
นี่คือนั่งวางสอดขาแบบสบายระดับเนี้ย
ครับ
เฮ้ยมันเป็น A Class ที่ถือว่านั่งโป่งอ่ะ
เฟี้ยว ต้องลองใช้งานดูนะครับ
ใช่ถือว่านั่งดีเลยนะครับผมแล้วก็ผ้าหลังคาคันนี้ก็สะอาดมากเช่นกันนะครับผมก็ไม่ตึงไม่หย่อนแล้วก็ทั่วที่จับด้านบนหลังคานี่สี่อันมีอยู่ครบๆใช้งานได้ดีปกติเลยครับ
มาเราไปทดลองขับกับเจ้า A170 คันนี้กันเลยดีกว่าครับแอร์หนาวครับคุณผู้ชมครับสบายใจเรื่องแอร์ได้เลย
ครับ นี่พี่กับ ขออนุญาตนิดนึงละกันอันนี้ขออนุญาตเสียมารยาททางหมู่บ้านเขานิดนึงนะจะให้ดูความคล่องตัวเขานี่กลับรถรูแค่เนี้ย
ดูดิดูเล็กๆเลย
รูเล็กๆเลย
เป็นไง
กลับได้เลยเหลือ
คล่องตัวมากนะครับพวงมาลัยเบาๆนี่
ๆมาก ใช่
ทุกอย่างสวยงามเห็นไหมครับ โอ้โหเกียร์เบนซ์โลโก้นี้
ไงสวยงาม
แน่นอนจริงๆนะครับนี่ครับข้างหลังครับ ผมนั่งแบบรู้สึกแบบ คือไม่ได้รู้สึกเหมือนนั่งรถเล็กนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าหนึ่งเขาโปร่งครับเดี๋ยวให้ดู
ใช่
นี่ เห็นไหมฮะ นั่งดีอ่ะดีแบบเหลือเชื่อเลยนะครับ
ใช่ ส่วนผมคนขับก็ดูดิ headroom ผมนี่นั่งแนบหมดเลย
ครับ
เหลือเพียบเหมือนกัน
ลองรถว่า
เป็นเบนซ์รุ่นหนึ่งเลยที่เหมือนจะเล็กๆกระทัดรัดนะแต่พอนั่งด้านในก็ถือว่าโปร่งเลยแล้วก็ตำแหน่งนั่งผมว่าทัศนวิสัยเขาโปร่งดีอ่ะ
โป่งครับ
มันมองได้แบบสบายตากว้างๆดี
ใช่ครับ
ดีไซน์แบบเน้นไปทางนั้นเนอะขอคลิกดาวนี่แล้วกัน
ไปครับโอ้โหดูครับดูความคล่องตัวของเขาครับเปิดปุ๊บก็ไปเลยครับ นี่ครับเห็นไหมฮะเกียร์เปลี่ยนนิ่มๆนะครับ
ไม่มีกระตุกชักกระเยอะแน่นอนดูดิโหวิ่งเร็ว
ครับ ดูดิ วิ่งฉิวเลยเห็นไหม
สบายดูดิ
เป็นไง
นี่ไปเป็นร้อยนะ
ใช่ถึงบอกในเมืองก็คล่องตัวต่างจังหวัดก็วิ่งได้
คล่อง โอ้ยคล่องต่างจังหวัดก็เอาจริงๆนะผมว่าถือว่าโอเคแล้วสมมติว่าตอนนี้ผมจะเร่งแซงแบบเครื่องคิกดาวแซง
ครับ ครับดูดิครับ
เนี่ยเห็นปะ กดมันก็มาเลยเนี่ยเห็นปะ
เปิดปุ๊บก็ไปเลยเห็นไหมฮะ
ใช้งานได้ดีเลยครับผมหรือว่าถ้าเสริมยิ่งกว่านั้นล่ะ
ครับ
เวลาอยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากเร่งแซงเอาแบบไม่ kick down Tiptronic ก็ได้นี่เชนลงเลยนี่ตอนนี้6
ครับ
5 4นะครับผมอ่ะไปแบบรอบดึงๆประมาณนี้
ครับ
แบบปื๊ดแล้วก็ขับขึ้นมาเป็น5ปื๊ด6นะดันได้ก็ครบเจ้าระบบ Tiptronic ก็ใช้งานได้ดีครบทั้งหมดเลยทั้งหมด
ครับ
เขาจะล็อกตำแหน่งทั้งหมด7 speed นะครับผมก็ใช้งานได้ดีครบทั้งหมดปกติแน่นอน ก็เครื่องสมบูรณ์ครับผม1,700ตัวนี้ถือว่าอัตราเร่งมาได้ถือว่าดีสมส่วนกับเขาเลย
ครับ
ไม่มีสะดุดไม่มีสะอึกแน่นอน แล้วก็เกียร์ก็kickdown ให้ดูแล้ว แล้วก็พวกระบบ Tiptronic ทุกอย่างใช้งานได้ครบถ้วนดีไม่มีตกกระตุก ไม่มีชักกระเยอะไม่มีกระชาก
ครับ
อันนี้การันตีใช้งานได้ดีมากครับผมส่วนช่วงล่างก็สมบูรณ์ครับผมไม่มีเสียงกุกกักอะไรเลย แล้วก็ feel ของเขา มันจะเป็นเบนซ์ที่ออกไปในทางวัยรุ่นนิดนึง มันก็จะเป็นแนวแบบหนึบๆหน่อยนะครับผมก็แต่ว่ามันก็ยังนุ่มในสไตล์เบนซ์นั่นแหละ
ครับ
นะครับผมเพราะว่าเบนซ์ยังไงมันก็ออกแบบมาให้นั่งสบายนั่งได้แบบเน้นนั่งสบายนั่งดีอะนะครับผมแต่ว่ามันก็จะออกไปทางแบบออกวัยรุ่นนิดนึง
ครับ
แต่ว่าผู้ใหญ่ขับก็ได้นะแต่ปกติดีอยู่แล้วหรือว่าจะเป็นในทางผู้หญิงใช้ผู้ชายวัยรุ่นใช้ใช้ไปมหาลัยหรืออยากจะใช้เป็นเบนซ์คันแรกเพื่อแบบดูก่อนว่าฉันชอบค่ายนี้ไหมอ่ะมันก็ได้กว้างมากๆ
ครับ ลองดู นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า ราคาตอนท้ายเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มค่าเกินราคาและอย่าลืมนะครับเขาคือตัวท็อปอวังกาศด้วย
ใช่เนี่ยให้ดูดีๆเนี่ยยูเทิร์นเนี่ยปกติผมยูเทิร์นผมต้องแบบรถทั่วไปมันต้องกินไปเลนนู้นดูดิ
ครับ ใช่
เนี่ยกลับแค่ในเลนนี้ได้เลยเนี่ย
เป็นไงกลับได้เลย
ถึงบอกว่ามันเป็นรถที่ผมว่ามันคล่องตัว แล้วก็ยิ่งกับผู้หญิงที่รู้สึกว่าเวลาขับแล้วบางทีแบบ รู้สึกพวงมาลัยหนักหรืออะไรเงี้ยมาทางรุ่นเนี้ยเบา
ครับ คล่องตัวแน่นอน
คล่องตัวแน่นอนครับ
โอ้โห มันคุ้มนะ
คุ้มมาก
ใช้งานดีเยี่ยมขับดีคล่องตัวหาที่จอดรถง่ายแอร์เย็นเพลงเพราะและขับไปไหนไม่เหมือนชาวบ้านอีกและที่สำคัญคือเบนซ์ครับ
ใช่
เบนซ์ยังไงก็คือเบนซ์
ใช่
โอ้โหเดี๋ยวนะ
แล้วก็สำหรับคนที่ชอบขับ character พวงมาลัยเบาๆหน่อยเงี้ย
ครับ
ก็ตอบโจทย์เลยหรือว่าบางท่านว่าอาจจะอยู่ในกรุงเทพเป็นหลักหรือว่าอยู่ในหัวเมืองใหญ่ๆเป็นหลัก
ใช่ครับ ครับ
ต้องการแบบรถที่มันแบบไม่ไซส์ไม่ต้องยาวมากอะหาที่จอดรถง่ายๆไอ้นี่ก็ตอบโจทย์อีก
ครับ คุณผู้ชายถ้าซื้อให้แม่บ้านรักตายเลย
โอ้โหหลงรักเลย
จะไปซื้อคันไหนต่อทีนี้เขาก็โอเคแล้ว
ใช่
นะครับถูกไหม
เอ้ยจริงๆพอได้เริ่มขับเบนซ์แล้วอะเสพติดเบนซ์แน่นอนนะเพราะว่ามันใช้ดีใช้แบบน่ารักนะเพราะว่าอย่างเจ้าของเก่าที่เขาขายมาให้เราเนี่ย
ครับ ใช่ ครับ
พอใช้เบนซ์แล้วคันถัดไปก็กลายเป็นเบนซ์ซีรีส์ใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยทีนี้
ถูกต้องครับอันนี้ก็อยู่ที่ท่านชอบ
ใช่ครับ
แต่ท่านไม่ชอบก็แล้วแต่แต่ผมบอกเลยราคาที่ผมบอกให้ต้องชอบแน่นอนครับ 179,000 บาทพอโอเคไหม ปกติเมื่อก่อนถ้าปีที่แล้วอยู่ 20 ปลาย
ขายเราขายกันมาเกือบ300,000นะคันที่แล้วอ่ะ
ที่เราขาย ถูกต้องครับ วันนี้จัดให้เร้าใจ 179,000 บาทเท่านั้นนะครับและราคานี้ขออนุญาตอีกทีนะครับผม ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับท่านใดพร้อมจบราคานี้แล้วโทรได้เลยท่านใดมีรถสวยๆนะย้ำคำว่าสวยๆ
ครับ
จะแลกเปลี่ยนเทิร์นยินดีรับนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าของท่านมูลค่าเยอะกว่าทางร้านยินดีบวกเงินเพิ่มให้นะครับ
ใช่
โอเคไหม อยากได้รถอะไรช่วงนี้ อะไรก็ได้สวยๆนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้กับ
อะไรก็ได้ขอสวยๆแล้วกัน
Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
Mega Moto เย้